สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน
สบายดี
ตอนนี้สาวมีกะพาน้องโตเกียวมาเลาะลิ้นอยู่อ่างานคริสต์มาสพี่น้องอยู่โบสถ์เนาะ อยู่โบสถ์มื้อนี้ก็อ่าตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ
แม่น แม่นแล้ว
ยังบ่ทันมืดพี่น้องไฟก็เลยยังบ่ทันงามเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เปิดทุกจุดแล้วเนาะไฟเนาะบัดนี้สาวมีก็ ที่ย่างเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องว่าตอนยังเว้นอยู่นี่เนาะกับตอนกลางคืนเนาะตอนใดงามกว่ากันเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิเลาะเบิ่งไฟแต่ละจุดเพราะว่าเพิ่นตกแต่งนี่หาใช้เวลาหลายมื้อเติบเดะ
อืม
เพื่อที่มาฮอดมื้อคริสต์มาสนะพี่น้อง
สวยมาก
มื้อนี้ก็คือจัดเต็มเรียบร้อยเนาะมื้อนี้งามขนาดเลย
เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสวันนี้ วันที่ยี่สิบห้า
แม่น
เนาะสวยมาก
แม่นแล้ว สวยงามขนาดเลยพี่น้องคนก็เริ่มทยอยมาแล้วเนาะเพิ่นก็พาครอบครัวเพิ่นมาเล่นมาเที่ยวป๊ามีมีความสุขขนาดเลยเด็กน้อยเพิ่นนั่น อ่าไปถ่ายรูปตามจุดต่างๆเนาะ ตามต้นไม้เพิ่นก็ติดไฟเต็มเลยพี่น้องเอ้ยป๊าโธ่ แบบ รู้สึกแบบ เขาเอิ้นว่าหยัง ได้รับพลังงานดีๆ แบบว่ามันเห็นของสวยๆงามๆหั้นนะพี่น้อง อยู่ทางริมโขงก็เขาเจ้าจัดบูธขายอาหารเนาะมีเป็นพวกเครื่องดื่ม แล้วก็มีเวทีที่เพิ่นสิ อาจจะมีการเล่นเกมแจกของขวัญในวันคริสต์มาสเนาะพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยสามีจั่งสิพาพี่น้องย่างออกไปเลาะเบิ่งทางนอกเนาะ
อืม คักขนาดพี่น้อง รอท่าแต่มืดตอนนี้เนาะ
อืม
อืม สวยมาก
สวยมาก พี่น้องใกล้สิ อ่าบ่จักมื้อนี่ก็ สิ
Happy New Year ปีใหม่แล้ว
สองพันยี่สิบห้าแล้ว ไปไปเลาะเบิ่งกันเลย
Happy New Year ป้าน้องโตเกียวสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้คนก็ยังบ่หลายเนาะ อืม อันนี้ไฟอันนี้ อันนี้อะไร กล่องของขวัญคริสต์มาส ใหญ่มาก อืม ระวังเหยียบไฟนะ อื้อหือ โอ้ยต้นไม้ก็มี <laughs> สวยมาก อืม พี่น้องมองนี่ค่ะ เป็นแบบต้นไม้ย้อยลงมามองนี้อีก ป๊าดมุมถ่ายรูปหลายขนาดเลย อือหือ ห้ามจับไฟเนาะ กลัวไฟดูด ว้าย อุ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> หืม ไฟน่ารักมาก
แม่เล่นมานี่
เรามาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย อืมสวยจริงๆ เริ่มมืดลงมืดลงแล้วก็แห้งเห็นความสวยเนาะเห็นความงามพี่น้อง อือหือ สวยจริง อ้าวมองนี่คือเป็นอุ้มปุ้มอุ้มปุ้มแห้งงามนี่นี่ตรงนี้อ่ะทำไมเป็นดอกไม้เนี่ย สวยมาก ไม่กล้าจับกลัวไฟช็อต <laughs> อืม สีขาว
สวยงามขนาดเลยพี่น้อง
สวยจริงอะไรจริงโอ้โห อืมดอกแบบนี้แห้งงาม
ถอยออกมาให้งาม
สวยมาก มื้อแรกนี่จริงเนาะเพิ่นแห่ดาวเนาะ มีเวทีพร้อม อยู่ทางนอกเพิ่นก็สิมีบูธ บูธคริสต์มาสขายอาหารเนาะพี่น้องเราสิไปเลาะเบิ่งว่ามีอะไรขายบ้าง หึ
คนแห่ดาว
อืมอันนี้รถที่เพิ่นสิแห่ดาว อันนี้เพิ่นประกวดบ่
บ่แห่แจกดาว
อ๋อ
ไปเข้ามาบ่ทันเนาะ
บ่แม่นเพิ่นแห่มื้อนี้บ่ แห่สองวันหรือเปล่า ไปเบิ่งบ่เพิ่นขายอิหยัง
ปะ ยังถึงบูธอาหารพี่น้อง โอ้ซื้อแล้วก็นั่งกินในนี่เนาะ
อืม
ทับทิมคั้นสด
นี่ผลไม้สด
ทอดมันปลา
อืมอันนี้ทอดมันปลา ทอดมันปลากาย
อะหยังล่ะเมนูหยังยำเหรอ
ยำแซ่บ เราเราจะกินอะไรดี
ไปเลาะเบิ่งก่อนทางคุณ
ลูกชิ้นนึ่ง
ลูกชิ้นคืออะไรอ่ะ
กล้วยทับ ไม้ละสิบบาท อืม ไป เดี๋ยวเดินดูก่อนว่าเราจะกินอะไร
แจงลอนค่ะเนื้อปลากายทรงเครื่องไม้ละสิบบาทค่ะ
แจงลอน
แจงรอน
แจงลอนสูตรคุณแม่อ๋อ
แจงลอนคือเนื้อปลากายค่ะเอาไปคลุกเคล้าที่เครื่องแกงค่ะ
ชิมไหมยังไม่เคยชิมเหรอ
ยังไม่เคยทาน
อยากให้ชิมเหรอ
เขาด้วยมะพร้าวแต่ต้องรอก่อนนะคะยังไม่สุกค่ะ
อ๋อยังไม่สุก
ยังไม่สุกเดี๋ยวเดินมา
มานะคะยินดีรับใช้
โอ้อันนี้แกงหน่อไม้
เป็นไรหิว
ไม่ กลัวพุงออก <laughs> เราจะกินอะไรดีวันนี้
ฝั่งนั้นก็มี ทอดอะไรอันนี้ อ๋อขนม
เต้าหู้ทอด สามชิ้นสิบบาท
สามชิ้น
อันนี้ไม้ละสิบบาท
ห่อไฟเลิศเหรอ
แม่น
เหมือนอาหารเวียดนามเลย
อืม
หมูตะไคร้
อืม ไข่ปิ้ง
อืม
ข้าวจี่สิบบาท
มามาดูทางนี้
อันนี้อะไร ข้าวจี่ ข้าวจี่ร้อนๆ
จี่ร้อนๆเลย
อากาศหนาวๆ น่าจะขายดี
ขนมปังปิ้ง
อืม
นี่มะขาม
มะขามอะไรนะ
มะขามมะขามอะไรเออมะขามเทศ
มะขามเทศ อันนี้เมี่ยง
ยำแหนม
ยำแหนม ยำแหนมคุก
ยำแหนมคลุกสดๆเลย
กินไหม
อยากไหมล่ะ
อยากกินอยู่นะ
อ่าเอาเลย
ขายเป็นลูกป่ะจ๊ะ
นั่งทานนี่ก็ได้ค่ะ
มันพันคลุกให้เป็นชุดเลย
เป็นลูก
ใช่เป็นชุด
เอา เอาสองลูกได้ไหม ว่าเป็นชุด
เอาเป็นสองชุด
เอาสองลูก อันนี้นะ
ชุดหนึ่งได้ลูกเดียวเยอะอยู่นะ
เหรอเออ เอาเอาลูกเดียว
มันจะผสมได้เยอะเลย
อ๋อ
ใช่
คิดว่าอัน เอาลูกเดียวจ้ะ กลัวกินไม่หมด
ใส่จานเนาะ
น้องโตเกี ยังไม่เคยกินหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่ค่อยได้กิน เขาเรียกแหนมคลุก
เพิ่นก็สิคลุกๆๆใส่แบบนี้เลยนี่
สดใหม่สะอาดหลักอนามัย อืม
ใส่หนังหมู เป็นแหนมข้าวเนาะจ้ะเนาะ
ค่ะ
คลุกใส่กับหนังแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเลือกได้ถ้าเราจะใส่ไม่ใส่
จ้ะ เราใส่ปกติเลยเนาะ
อืม
ค่ะ เปรี้ยวเนาะ
เอาธรรมดา <chuckles> น้ำปลาด้วย เปรี้ยว มีพริกทอด พริกทอดกินกับแหนมคลุกแซ่บ ใส่หอมแดง กระชายบ่คะหรือขิง
ขิงค่ะ
อ๋อ ใส่ขิง ของกินหลายขนาดเลยมื้อนี้ค่ะ เห็นหยังก็อยาก
ของกินหลาย
เห็นหยังก็หิว <chuckles>
กินเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวพุงออก
อันมีเฉพาะคริสต์มาสนี่บ่พี่
ค่ะ
งาน
ใช่ค่ะ
อ๋อ วันเดียว
ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
โอ้ ถึงวันที่สามสิบเอ็ด
อ๋อถึงวันที่สามสิบเอ็ด
มีงานถึงวันที่สามสิบเอ็ดค่ะ
จ้ะ มีทุกวันเลย เพราะว่าเราหาก็มาวันแรกวันนี้
เมื่อวานนี้วันแรกค่ะ
ใช่
อ๋อ วันแรกเมื่อวานนี้
เมื่อวานเปิดงาน
เมื่อวานนี้เปิดงาน
จ้ะ
เดี๋ยวจะมีแห่แห่ดาวใหญ่เลย
โอ้แห่ดาว
อ้าว แห่ตอนไหนคะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดได้ยินว่าอย่างนั้น
อ๋อยี่สิบเจ็ดแห่
อ้าวไม่ได้แห่วันนี้เหรอคะ
แห่เมื่อวานนี้แห่เข้าโบสถ์วันนี้ก็มีแห่แห่นิดหน่อยแต่ว่าอันที่ใหญ่ๆกันยี่สิบเจ็ดได้ยินว่าอย่างนั้น
อ๋อ
อ๋อ กี่โมงจ๊ะพี่
อ๋อ
ค่ำๆค่ะ
ค่ำๆ ทันอยู่เนาะ
ทัน
อืม
เดี๋ยวถือให้ น่ากินมาก
ไฟตรงนี้ก็สวยนะ
หือ
ตรงนี้อ่ะ
สวยมากเลยซุ้มนี้น่ะ
อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
อ่านั่งกินตรงนี้ เออ
อ่ะ ให้น้องโตเกียวซิม ซิมแหนมคลุก
แหนมคลุก
ชิมเลย
ลองชิม กินใส่ผักออก
อืม ใส่กับผัก
เอาผักใส่น้ำหลังเอา อืม
กัดพริกทอด
อืม
พริกลูกใหญ่มาก
พริกยาวมาก อืม เปรี้ยวๆ สมๆแบบนี่คืออหย่าง แต่ก็แซ่บอยู่บ่มีผักหลายอย่างเนาะพี่น้อง
ของกินหลายเลยเนาะเพิ่นก็มาฝากท้องอยู่งานนี้เลย
อืม แม่น งานมีฮอวันที่สามสิบเอ็ดพี่น้อง ริมโขงนครพนม อยู่หน้าโบสถ์เลย
ที่เซาเจ็ดเพิ่นแห่แท้ค่ะแห่ใหญ่ค่ะตอนแลตอนเย็นๆเพิ่นว่าเราคิดว่าแห่แล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม อร่อยอยู่นะ เพราะว่าเป็นคนมักกินผัก
อืม
กินกับผักแล้ว
กินใส่กะหล่ำ
อืม
กินใส่กับถั่วเลยอะ
กินแล้ว หือ อืม
น้องโตเกียวจะสั่งสองลูก
อืม
ลูกเดียวก็เยอะแล้ว
ไม่รู้ ไม่เคยสั่ง
สั่งแบบว่าเออกินคนละลูกแบบนี้ใช่ไหม
อืม
<laughs>
อืม ผักกรอบแซ่บ เพิ่นสิแสดงอยู่บ่มื้อแลง
น่าจะแสดง แสดงถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยหรือเปล่าเว้าไทยลางเทื่อก็ขัดๆเด้พี่น้องแต่ว่าอยากเว้า <laughs>
อืม
เวลาพูดไทยแล้วมันเหมือนสุภาพดีเนาะ
บ่ได้เปรี้ยวแรงแซ่บ อืม มากินด้วยกัน
มาพี่น้องบัดนี้สาวมีสิมาซิมบัดนี้กี้นี้น้องสาวซิมไปแล้วว่าแซ่บอืม
ใคร
ใครอ่ะโอ๊ยขวัญเอ้ยขวัญมาตกใจหมด <coughs> น้องเพชรสวัสดีเรื่องลูก
สวัสดีเร็ว
อืมมานั่งเร็วนั่งข้างนี้ข้างนี้อืม
เพชรกินยำแหนม
มาตกใจ อืมมือเปื้อนจับตา จิ้มดูสิแหนมคุกนะ
ไม่กิน
อืม
คนสวยเขาไม่ชอบกินเหรอ
ไม่หิวอ่ะ
น้องโตเกียวอะโทรไปนัดหลานพี่น้องชวนหลานมาเล่นนำ มาไว คิดว่ายังสิบ่มา คิดว่าสิค่ำกว่านี้น่ากำลังตั้งสติป่ะ ใครอ่ะก็เลยคิดว่าเพชรแน่นอนเลย
อืม
อืม แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวทำนี่สิ กินแหนมคุกกับน้องกับหลานซะก่อนเนาะจักหน่อยจะสิมีอย่างรออีกจักหน่อยเนาะข้างหลังเลยพี่น้อง
สวยมาก
สวยงามมาก
ตอนนี้ค่ำแล้วพี่น้องมืดแล้วสวยมาก
ทุกท่านเนี่ยนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้อิ่มอร่อยกันแล้วนะคะยังมีส่วนช่วยในการ
แนมไปต้นไม้เนาะเป็นแบบยิบยับยิบยับสีสันสวยมาก
สนับสนุนนะคะการสร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะให้กับร้านค้า
เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งอุ้ย อุ้ยหมีพาไปเบิ่งมองนี่
ในชุมชนในจังหวัดนครพนมของเราด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะแจ้งค่ะประชาสัมพันธ์นะคะเกี่ยวกับงานนครพนมนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเพชรก่อน รอเพชรก่อนแล้วก็เดินลงไปทางนั้น สวยมาก
Winter Festival ประจำปีนี้ด้วย
เดินเร็วมาก
นอกจากที่ตรงนี้นะคะผมนั่งคุยมานานแล้วนะคะตั้งแต่บริเวณแลนด์มาร์คนะคะยาวไปจนถึงนี่เลยนะคะวัน
มารอน้องเพชรตรงนี้ ป้ามองนี่
ของเราเนี่ยเราก็จะมี
ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย
ประดับประดานะคะไฟนะคะสีสันสวยงามนะคะให้ทุกท่านค่ะได้ชมความสวยงามตลอดริมโขงนะคะสามารถเชิญชวนนะคะ
เนี่ย สวยจริง ซิงกาเบล อืมไปเดินไปดูรอน้องเพชรน้องเพชรไปถอดเสื้อ
ตอนนี้ใกล้ปีใหม่แล้วใครที่มีญาติพี่น้องมีลูกมีหลานไปทำงานนะคะที่ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองถ้าจะกลับมาบ้านเกิดนครพนมของเราก็สามารถเชิญชวนกันมานะคะรับความสุขนะคะกับเมือง slow life ของเราได้นะคะตะการตานะคะสีสันของริมฝั่งโขงของเราได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะเรายังมีการจัดแสดงนะคะ
สวยจังเลย
ไฟและความสวยงามนะคะตลอดเส้นนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณ
สีสันสดใสขนาดเลย สวยมาก
ริมเขื่อนถนนสุนทรวิจิตรนะคะตรงข้ามโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะคะหรือว่าจะเป็นตรงข้ามบ้านพักตลาดจังหวัดนะคะ
love love เราก็
เส้นติดติดกันมาเลยนะคะและนอกจากนี้ขยับมาอีกนิดนึงบริเวณนะคะพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะและเรายังมีนะคะบริเวณพิพิธภัณฑ์ศาลจังหวัดนครพนมร้อยปีอีกด้วยนะคะบริเวณลานกินลมชมวิวหรือว่าถนนคนเดินนะคะ
พี่น้องน้องโตเกียวก็ใส่ชุดเข้าธีมคริสต์มาสได้นี่ สีเขียวคริสต์มาสแล้วก็ มีอันนี้ด้วย สวยมาก อืม มีดาว
จะแสดงไฟนะคะความสวยงามนะคะต้อนรับปีใหม่ให้กับทุกๆท่านนะคะได้ชมกันนะคะและนอกจากนี้นะคะริมโขงของเราค่ะเรายังมีนะคะอุโมงค์ไฟดาวล้านดวงนะคะเทศบาลเมืองนครพนมของเรานะคะมอบความสุขให้กับ
อืมเรือสำราญอู้ มื้อนี้อากาศบ่หนาวแฮงเนาะ บ่หนาวส่ำมื้อวานนี้หั้นนะพอดีเลาะ
ทุกๆท่านนะคะและนอกจากนี้ค่ะเรายังมีการประดับไฟนะคะบริเวณถนนนิตโยนะคะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะคะขับรถเข้าเมืองนครพนมมาก็จะเห็นเลยนะคะความสวยงามนะคะตลอดนะคะ
แบบนุ่งแบบนี้ก็บ่ได้หนาวหั้นนะอืมคักขนาดเลย สวย ปะ สิพาไปเลาะเบิ่งหม้องต้นไม้หน้าโบสถ์งามแฮง
ริมถนนนะคะของจังหวัดนครพนมของเรานั่นเองค่ะ และนอกจากความอลังการความสวยงามนะคะ ในด้านของการประดับประดาไฟสีสันนะคะริมโขงของเราแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรายังมีการจัดจำหน่ายค่ะสินค้าของที่ระลึกนะคะสินค้าโอท็อปนะคะของจังหวัดนครพนมของเราไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปของกินของใช้นะคะ ได้รับประกันว่าราคาประหยัดนะคะและได้อุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากชุมชนในจังหวัดนครพนม
มาแล้ว สูงจังเลย
และเป็นการสร้างเสริมอาชีพนะคะและสร้างรายได้นะคะสนับสนุนค่ะ
โนโนโตเกียวใส่เกือบสูงนะนี่ สูงเท่าเพชรเลย ปะ
อาชีพให้กับคนในชุมชนในจังหวัดนครพนมอีกด้วยนะคะอย่าลืมนะคะความสุขนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะตั้งแต่วันที่
พาไปดูต้นไม้
ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยนะคะและเรายังมีนะคะการเคาน์ดาวน์นะคะนับถอยหลังค่ะเข้าสู่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อยากให้เพชร อยากให้เพชรอัน ตัวเล็กๆเหมือนตอนยังเด็กน่ะ
นะคะ
<laughs>
ไปพร้อมๆกันบริเวณเวทีริมโขงของเราแห่งนี้นะคะนับตั้งแต่บริเวณลาน
นี่มองถ่ายรูปกับซันตาคลอสเนี่ย
เลยนะคะจนถึง โบสถ์นครแห่งนี้นะคะ
มีกล่องของขวัญ
เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะในส่วนของบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชหรือว่าองค์ปู่พญานาคของเรานะคะ
ไป
วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะเราก็จะมีศิลปินนะคะนักร้องชื่อดังนะคะมา
นี่ ที่ถ่ายรูป
ร่วมค่ะส่งมอบความสุข
อ้าวซันตาคลอส
ท้าย
หมด
ปีใหม่
หมดแรงแล้ว <laughs> ซันตาคลอสหงายหลัง
ธันวาคมนะคะพบกับคุณพีเสดิร์ดนะคะและเรายังมีนะคะ
ซันตาคลอสหมดแรง อืม สวยมาก
จากบ้านของเราจากสปปลาวอีกด้วยนะคะและนอกจากนี้ค่ะเรายังมีวงดนตรีนะคะจากน้องๆนะคะเยาวชนในพื้นที่จังหวัดนครพนมด้วยนะคะและในค่ำคืนวัน
กล่องใหญ่เลย นี่เทิงต้นไม้ สวยมาก
พี่น้องเฮาก็พากันเลาะมาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะบัดนี้ก็สิไป เบิ่งอยู่ทางในโบสถ์เนาะพี่น้องคือค่ำมืดมาแล้วนี่แสงไฟมันสิงามเนาะก็ฝากพี่น้องติดตามทางช่องน้องโตเกียวเนาะน้องโตเกียวจะไปเก็บภาพบรรยากาศช่วงค่ำคืนนี้เลยเนาะแสงไฟงามขนาดเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวมีกับน้องสาวและก็หลานเนาะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพบพ้อกันในคลิปต่อไปสบายดีบ๊ายบาย